สวัสดีค่ะทุกคน เสียงเพลงเนาะ มื้อนี้พามาใส่เบ็ดตกปลา พูดผิด ตกปลา เอาอยู่พึ่งเด้อ ขอดูลีลาหน่อยนะคะทุกคน เอา อะไรวะ หัวทองค่ะ หัวทอง ไปทางไหนเนี่ย เอา อ้อม อันนี้คอกงัว บ้านสวนจ้ะ บ้านสวน วัวออกลูก โอเค รอกินน้องวัว เจอกันไหน ไหน ไปทางไหนวะ ทุกคน มื้อนี้พา เอา นู่นไปนู่น เดี๋ยว ไปไม่ได้แล้ว ตอนนี้คือติด โอเค เดี๋ยวจะให้ดูเด้อทุกคน จะทันไหมน่ะ ติดเร็วไหม จะให้ดูนะทุก เชี่ย อะไรวะ ติดแล้ว ติดแล้ว เมื่อกี้หันกล้องไป สรุปหลุด ไม่ได้ พลาดไปหนึ่งครั้ง จะให้ดูอันนี้นะทุกคน อันนี้ที่ตกได้ ปลาที่สระเราเองเลี้ยงจ้ะ ได้เยอะแล้วเด้อ ตัวแบบกำลังเผาเลยนะ ตกได้สักตัวยัง
ยังไม่ได้เลย
เหรอ หนูน่ะนะ อ้าว มีเบ็ดกี่อัน
มีเบ็ดสองอัน สาม
น้ำเต็มสระเลย จ้องค่ะ จ้อง จ้อง ซูมเข้าไป เหยื่อหมดทุกคน นะทุกคน เพกาหรือว่าหมากลิ้นฟ้าของเรา
แม่ระวังมดแดง
มดแดง นี่ ข้างบนนู่นก็เยอะนะทุกคนนู่น โอ้ย มองเห็นกันไหม ฝั่งนู้น นู่น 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 นี่มะนาว มะนาวคือเยอะมาก ต้นเดียวค่ะ ให้พา อันนี้เดี๋ยวพามาเดิน เดินดูต้นมะนาวต้นเดียวนี่แหละ โอ้ย มันร่วง เสียดายเนาะ อ๋อ อันนี้มันไม่ได้ร่วงนะ มันติด แต่มันติดดิน ทุกคน คือเยอะมาก ดกลูกใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยนะทุกคน ใหญ่ ทุกคน พวงนี้นำเสนอ ว้า ทุกคน มื้อนี้งัวออกลูกเนาะ อันนี้ก็คือรอเอาน้องวัว แต่ว่าเอาไม่ได้ แม่มัน